ส่วนผมกับรัฐมนตรีคลังผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแล้วครับคำพูดที่ท่านไปเอาคำพูดของใครก็ไม่ทราบมาบอกว่าประกันรายได้เกษตรกรทำให้เกษตรกรอ่อนแอผมคิดว่ามันตรงกันข้ามล่ะครับ
ท่านบอกผมเอาคำพูดใครมาพูดก็ไม่รู้นะครับผมเอ่ยชื่อเลยนะครับท่านสันติพร้อมพัฒน์ครับอยู่ในข่าวสันติพร้อมพัฒน์ซัดประกันรายได้ชาวนาทำคลังกระเป๋าฉีกเกษตรกรอ่อนแอเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้ท่านนะครับเปิดทีวีมาเราเจอรัฐมนตรีทะเลาะกันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกับรัฐมนตรีพาณิชย์ตอนนี้เบิกจ่ายไปได้หมื่นล้านนะครับยังไม่รู้ว่าอีก 80,000 ล้านจะมีที่ไหนมาจ่ายเป็นนโยบายของพรรคใดพรรคหนึ่งหรือเป็นนโยบายของรัฐบาลที่เต็มใจจะทำด้วยกัน
นโยบายประกันรายได้ข้าวมันปาล์มยางข้าวโพดผมเรียนตรงนี้เป็นนโยบายพรรคประชาธิปัตย์ครับก่อนร่วมรัฐบาลประชาธิปัตย์มีเงื่อนไข3ข้อ1ประกันรายได้ถ้าจะให้ร่วมต้องเป็นนโยบายรัฐบาล2ต้องบริหารราชการแผ่นดินด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและ3ต้องแก้รัฐธรรมนูญไม่แตะหมวด1หมวด2และไม่แก้มาตรา112ครับ
และแน่นอนครับตอนนี้ไม่ต้องมาพูดเรื่องความชื้นกัน น้ำท่วมที่อยู่ในภาคกลางตอนนี้ความชื้นที่ทำได้อยู่ที่ 30-35% ความชื้น 15% ไม่มีใครทำได้กระทรวงพาณิชย์ลองทำให้ดูหน่อยนะครับ
เพราะราคาข้าวเนี่ยมันขึ้นอยู่กับปริมาณความชื้นซึ่งอันนี้เป็นมาตรฐานทั่วไปราคาณความชื้นหนึ่งกับราคาข้าวแห้งที่ความชื้นมาตรฐานเนี่ยเอามาเทียบกันก็เทียบไม่ได้อันนี้ก็คือเบื้องต้นที่ขออนุญาตทำความเข้าใจความชื้นมาตรฐานของข้าวเนี่ยอยู่ที่ความชื้นไม่เกิน 15% ซึ่งถ้าเราเอาตัวเลขความชื้นมาตรฐาน 15% มาใช้เนี่ยอันนั้นจะเป็นมาตรฐานที่เป็นที่ยอมรับกันโดยเฉพาะในมาตรฐานที่จะนำมาคิดคำนวณการช่วยเหลือเกษตรกร
และผมอยากจะบอกเลยนะครับว่าไม่มีใครอยากจะผลิตข้าวชื้นนะครับแต่ถ้าอยู่ในประเทศที่บริหารจัดการน้ำแบบนี้และโยนความผิดให้เกษตรกรผมคิดว่าไม่แฟร์ แล้ววันที่ 9 นี้ได้เงินประกันรายได้ได้ไม่กี่บ้านนะครับอาจจะไม่ถึง 10% ด้วยซ้ำในบางหมู่บ้านไม่พอปิดหนี้ครับเอามามองหน้ากันสิ่งที่เกี่ยวข้าวขายข้าวได้เสร็จกลับมาก็มีแต่หนี้หนี้แล้วก็หนี้และพวกเขาไม่มีเงินทุนที่จะทำนาปรังในเดือนธันวานี้แล้ว
เฉพาะเงินส่วนต่างสูงสุดที่ผมให้ลองคำนวณมาดูเพื่อจะได้เป็นตัวเลขที่ท่านประธานจะได้เห็นภาพก็คือว่าเราประกันรายได้ข้าว5ชนิด1ข้าวหอมมะลิ2หอมมะลินอกพื้นที่3ปทุมธานี4ข้าวเจ้า5ข้าวเหนียวเฉพาะเงินส่วนต่างเกษตรกรที่ได้สูงสุดเฉพาะส่วนต่างนะครับไม่นับเงินที่เอาข้าวไปขายในตลาดอันนั้นก็อีกก้อนหนึ่งเฉพาะส่วนต่างชดเชยเนี่ยข้าวหอมมะลิใน2งวดนี้ที่ได้สูงสุด 57,826 บาท1ครัวเท่านั้น 87,826 บาทครับที่ได้ไป
เวลาที่ดูไวนิลท่านที่ยืนยิ้มว่าจะประกันรายได้ข้าวอย่างนี้นะครับเขายืนท่ามกลางน้ำที่ท่วมอยู่นะครับและนี่คือวิกฤตของประเทศในเรื่องของภัยแล้งและน้ำท่วมและเรื่องของโควิดที่หนี้สินของพวกเขานั้นกองท่วมหัวอยู่ไม่ใช่การพูดในภาวะปกตินะครับรายได้ที่มากสุด 50,000 60,000 ถ้าลองไปดูหนี้ที่เขาเจอสิครับมีหนี้อยู่5ก้อนทั้งหมดเนี่ยหนี้ธกส.เป็นแค่1ใน5นะครับ ความกังวลไม่ได้อยู่ที่ว่าธกส.จะโอนเงินได้หรือเปล่าแต่ความกังวลของพี่น้องประชาชนอยู่ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกว่านโยบายการประกันรายได้แบบนี้ทำให้เกษตรกรอ่อนแอแล้วผมจะมั่นใจได้ยังไงว่าวงเงินทั้งหมดจะสามารถเบิกจ่ายออกมาได้เต็มในขณะที่ประเทศยังมีวิกฤตหนี้มหาศาล
ประชาธิปัตย์ก่อนร่วมรัฐบาลเนี่ยพูดชัดครับว่าถ้ารัฐบาลจะให้ประชาธิปัตย์เข้าร่วมขอให้นำนโยบายประกันรายได้ของประชาธิปัตย์เป็นนโยบายรัฐบาลเพราะฉะนั้นท่านจะบอกว่ารัฐมนตรีคลังจะไม่ทำรัฐมนตรีโน้นนี่จะไม่ทำรัฐบาลนั้นจะทำหรือไม่ทำขออภัยนะครับถ้าเกินเลยไปท่านไม่ต้องกังวลมันเป็นนโยบายรัฐบาลแล้วครับทุกท่านมีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามนโยบายรัฐบาลและต้องผลักดันนโยบายรัฐบาลส่วนท่านบอกว่าจะเป็นภาระงบประมาณไม่มีวันจบสิ้นมีโครงการไหนครับที่ไม่ต้องใช้งบประมาณ
มาตรการระยะยาวหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการรวมตัวกันเพื่อซื้อปุ๋ยราคาถูกไม่ว่าจะเป็นการรวมตัวกันเพื่อทำนาแปลงใหญ่ผมอยากจะบอกเลยนะครับว่าท่านเปลี่ยนเถอะครับมาตรการเหล่านี้เกษตรกรเข้าไม่ถึงท่านดูจากเงินกู้1ล้านล้านก็ได้ครับโครงการนาแปลงใหญ่นะครับตั้งเป้าว่าจะมีเกษตรกรที่เข้าร่วมทั้งหมดเนี่ย 5,000 แปลงเข้าร่วมได้จริงแค่ 3,000 แปลงเพราะว่าต้องรวมตัวเป็นนิติบุคคลต้องจดเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดเรื่องแบบนี้พี่น้องเกษตรกรทั่วไปเข้าไม่ถึงเรื่องปุ๋ยราคาแพงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงการพัฒนาธุรกิจปุ๋ยนะครับศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนของกระทรวงเกษตรก็ล้มเหลวโครงการพาณิชย์ลดราคาปุ๋ยนะครับที่เกษตรกรจะรวมตัวกันไปคำถามคือมันมีเงินงบประมาณตรงไหนไปอุดหนุนซับซิไดให้ราคาลงบ้างครับเป็นแค่ไปขอความร่วมมือกับพ่อค้านายทุนให้ลดราคาและการที่เขาจะรวมตัวกันไปซื้อนั้นต้องวางเงินสดนะครับใครจะไปซื้อได้ถ้ามันดีและถูกจริงๆเนี่ยผมคิดว่าวันเดียวก็หมดแล้วครับแต่ตอนนี้ก็ยังขายไม่ได้เกษตรกรหลายคนยังไม่รู้เลยว่าจะไปหาปุ๋ยราคาถูกที่ไหน
ปุ๋ยผมขอตอบนิดแล้วกันครับปุ๋ยที่กระทรวงพาณิชย์ทำเนี่ยหลักใหญ่ไม่ได้ไปใช้งบประมาณแต่ขอความร่วมมือกับผู้นำเข้า19รายแล้วก็มาจัดโครงการปุ๋ยราคาถูกร่วมกับกระทรวงเกษตรพาณิชย์แล้วก็ผู้นำเข้าปุ๋ยให้สั่งซื้อในรูปสหกรณ์กลุ่มสหกรณ์หรือรวมกลุ่มกันซื้อรายบุคคลไม่ได้เพราะว่าอันนั้นเป็นไปตามท้องตลาดแต่อันนี้โครงการพิเศษวิธีสั่งซื้อให้สั่งซื้อจากสหกรณ์จังหวัดสหกรณ์อำเภอหรือเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอหรือสำนักงานพาณิชย์จังหวัด แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นด้วยก็คือว่าการแก้ปัญหาต้องไม่ทำเฉพาะประกันรายได้มันจะต้องมีมาตรการอื่นเข้ามาช่วยเสริมระยะยาวด้วยเพื่อให้เกษตรกรยืนอยู่ได้เรื่องข้าวเนี่ยผมไม่ทราบท่านเคยไปอ่านยุทธศาสตร์ข้าวหรือเปล่ามาถึงวันนี้ประเทศไทยมียุทธศาสตร์ข้าวไทยแล้วครับเริ่มต้นเมื่อปี 63 64 65 66 67 เป็นระยะเวลา 5 ปียุทธศาสตร์ข้าวไทยกำหนดเพื่อที่จะให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวสามารถยืนระยะและมีอนาคตที่สดใสระยะยาว
ตอนนี้เนี่ยคลิปที่ทุกคนเขาแชร์กันนะครับคือคลิปของพลเอกประยุทธ์ครับพูดเรื่องตั้งแต่ปี 59 ว่าอีก 5 ปีชาวนาจะรวยครับนี่ปี 64 นะฮะแล้วเราจะเชื่อใจยุทธศาสตร์ข้าวของท่านได้อีกเหรอครับคือเขาฟังกันจนเขาเอือมแล้วครับเขาเลยฝากผมมาถามวันนี้ถ้ายังจะโฆษณาขายฝันกันต่อไปพูดมา 5 ปี 7 ปียังไงว่าประเทศจะมั่งคั่งขึ้นรวยขึ้นไม่มีใครเขาเชื่อท่านแล้วครับท่าน